คุณผู้ชมครับเคยคิดไหมว่าเวลาญาติของเราถ้าป่วยขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยราคามันแพงมากๆเลยนะครับแต่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีอุปกรณ์ทางการแพทย์เยอะมากๆเลยคุณผู้ชมนะฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้พี่ช่วยเหลืออะไรได้บ้างคะ
คุณพี่ครับผมเนี่ยวันนี้เนี่ยอยากจะมาหาอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเอาไปให้ญาติผมหน่อยเขาบอกว่าที่นี่มีเยอะเลย
มีอะไรบ้างอะคะที่
รถเข็นมีไหมฮะ
มีค่ะ
เครื่องผลิตออกซิเจนมีไหมฮะ
มีค่ะ
เครื่องช่วยหายใจมีไหมฮะ
มีค่ะ
เครื่องดูดเสมหะมีไหมฮะ
ค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ
ราคามันแพงไหมฮะ
แพงที่สุดของเราเนี่ยค่ะก็คือเครื่องช่วยหายใจก็ราคาหลักแสนขึ้นไปอะค่ะ
ครับ ผมมีเงินมาไม่กี่พันเองผมกลับก่อนนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ครับผม
ไม่ต้องมาที่นี่ไม่ต้องจ่ายตังค์ให้ยืมฟรีค่ะ
ครับ
ยืมนะคะ ฟรี
ให้ยืมฟรีเลย
ค่ะ
ฟรีแบบฟรีจริงๆไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ
ฟรีค่ะฟรีจริงๆใช่ค่ะ
จะเป็นไปได้ยังไงครับแม้กับอุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์ฟรีล่ะครับเนี่ยแม่ซึ่งของแต่ละอย่างนี้ก็มีราคาสูงๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นรถเข็นเตียงผู้ป่วยที่นอนลมเครื่องดูดเสมหะเครื่องผลิตออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจแล้วก็อีกมากมายครับซึ่งอุปกรณ์การแพทย์เหล่านี้มีความจำเป็นต่อผู้ป่วยอย่างมากโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยครับถ้าหากซื้อนี่คงจะไม่ไหวอย่างแน่นอนจึงมีกลุ่มจิตอาสาตั้งธนาคารอุปกรณ์การแพทย์เพื่อให้คนยากไร้ได้ยืมไปใช้แบบฟรีๆครับถือว่าเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็น่าทึ่งจริงๆ
ป้าแดงนะครับก็เรียกว่าเป็นผู้ก่อตั้งธนาคารเครื่องมือทางการแพทย์ให้ยืมฟรีเลย
ค่ะ เครื่องมือแพทย์ให้ยืมฟรีค่ะ
นะครับผมถามป้าแดงก่อนเลยทำไมถึงก่อตั้งธนาคารอันนี้ขึ้นมา
เริ่มต้นจากที่ป้าแดงเป็นพยาบาลจิตเวชก็จะพบปัญหาว่าคนไข้หรือญาติที่เขาเครียดวิตกกังวลไม่อยากกลับบ้าน
ครับ
อ๋อปัญหาหลักๆก็คือหนึ่ง
อืม
เขาไม่มีคนดูแลก็คือลูกหลานไปทำงานกันหมด
ครับ
นะคะ อันที่สองมีคนดูแลแต่ว่า เวลากลับบ้านไปจะต้องใช้เตียงใช้เครื่องดูดเสมหะใช้เครื่องผลิตออกซิเจนใช้รถเข็น
อืม ครับ อืม
เขาไม่มีตังค์ซื้ออุปกรณ์
อันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะถึงเราไปคุยกับเขาเนี่ยมันเหมือนเกาไม่ถูกที่คันอะเราปัญหาเขาไม่ได้หมดไป
ครับ อืมอืมอืม
งั้นไม่ต้องคุยไม่อยากฟัง
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นป้าแดงก็เลยมาเริ่มต้นชวนเพื่อนๆที่เคมีตรงกันที่ชอบช่วยเหลือคนเนี่ย
ครับ
มาลงขันซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคนไข้เนาะ
อืม
ศูนย์นี้เราเปิดมาครบ 8 ปีเต็มนะคะ ย่างเข้าปีที่ 9 โดยที่ไม่ใช้งบประมาณของทางราชการหรือว่างบประมาณเลย
โอ้ยาวนานมาก อืม ครับ
เราได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือมาจากผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทั้งนั้น
อืม
80% นี่มาจากของที่ใช้แล้วอีก
ครับ
20% ก็จะเป็นของที่ซื้อมาให้ใหม่นะคะ
อืม
ศูนย์ส่งเสริมมิตรภาพบำบัดเพื่อนช่วยเพื่อนตั้งอยู่ภายในศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานซึ่งตลอดเกือบ10 ปีที่เปิดโครงการก็ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยมามากมายหลายพันคนที่มายืมอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นไปใช้ที่บ้านแบบฟรีๆและเมื่อเลิกใช้ก็จะนำกลับมาคืนซึ่งอุปกรณ์การแพทย์ทุกชิ้นนะครับรับประกันได้ว่าใช้งานได้ไม่ต่างจากของที่ซื้อใหม่ทุกชิ้น สะอาดทุกชิ้น คุณป้าแดงและเหล่าจิตอาสาช่วยกันทำความสะอาดอย่างดีก่อนจะส่งถึงมือผู้ยืมครับ
คุณป้าหม่อมกำลังทำอะไรอยู่ครับตรงนี้
ค่ะทำความสะอาดเครื่องดูดเสมหะค่ะ ยืมแล้วเอากลับมาคืนค่ะ
เอา กลับมาคืนแล้วต้องทำอะไรกับมันบ้างฮะ
ค่ะ เราก็ต้องเช็คเครื่องก่อนว่าโอเคสภาพเครื่องยังใช้ได้อยู่ไหมแรงดูดยังโอเคไหมถ้าแรงดูดโอเคเราถึงจะทำความสะอาด
อืม ครับ อืม แล้วพอมาทำรู้สึกไงบ้าง
ชอบค่ะ
ครับได้ช่วยเหลือคนอื่น
ค่ะรู้สึกว่า ได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ได้ความรู้ในตัวเองเพิ่มเติมบางทีเผื่อเรามีโอกาสมีผู้ป่วยที่บ้านเราก็ได้โอเคดูแลเขาได้ดีขึ้น
ครับ อ๋อคุณป้าเล็กกำลังทำอะไรอยู่ครับ
พับผ้ายางค่ะ
ผ้ายางเอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ปูที่นอนนะคะ
อ๋อ
มันจะเย็นกว่าปกติค่ะ
ให้ไปเลยนะไม่ต้องยืมนะ
ให้เลยค่ะ ไม่ต้องยืมค่ะ อันนี้คือ
เออ
เราส่งตามเอกสารที่เรามีให้
ครับ
ที่เขาขอมา
อืม
ว่าตรงนี้ขาดค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับป้าแดงหน่อยไหม
ก็ขอให้ป้าแดงสู้ๆต่อไปที่ทำมา
ครับ
8 ปี 9 ปีขอให้สู้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ แล้วป้าเล็กจะสู้ไปกับป้าแดงไหม
สู้ค่ะ ถ้ายังทำอยู่
นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้โอเค
<laughs> สู้ค่ะ
สำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะยืมอุปกรณ์การแพทย์ไปใช้ที่บ้านครับก็ต้องได้รับการประเมินจากแพทย์หรือมีใบรับรองแพทย์มายืนยันถึงความจำเป็นว่าต้องใช้อะไรบ้างจะยืมกี่ชิ้นก็ได้นะครับตามแพทย์สั่งเอกสารการยืมก็มีแค่สำเนาบัตรประชาชนของผู้ป่วยและก็ญาติผู้ที่มายืมครับแต่หรือจะเป็นผู้ยากไร้ที่ไม่ได้ป่วยแต่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์การแพทย์บางอย่างก็สามารถยืมได้เช่นกันครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ป้าแดงเก็บวัสดุอุปกรณ์สำคัญนะคะ
ครับอ่ะ อืม
หรือว่าของที่มันต้องลับหูลับตานิดนึงอย่างเช่น
อืม
อันนี้เป็นเครื่องช่วยหายใจไบแพปค่ะ คุณสมบัติก็คือส่วนใหญ่เราจะใช้ในกลุ่มของเด็กนะคะ หรือว่าใช้ที่เครื่องที่หายอันนี้เครื่อง
อืม
200,000 กว่าบาทค่ะเกือบ 300,000 นะคะเครื่องเหล่านี้มันมีวันหมดอายุอย่างเสื่อมแบตเตอรี่
โอ้โหแพงนะ อืม
หรือว่าอุปกรณ์บางอย่างมันต้องเปลี่ยนมันก็มีค่าใช้จ่าย ต้องช่วยกันดูแลรักษาแล้วต้องเข้าใจว่าเครื่องทำงานอะไรแบบไหน
ครับ
หนึ่งจะเป็นการรักษาเครื่องสองเป็นความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นระหว่างคนไข้กับเครื่องค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็ญาติจะได้ดูแลได้ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ออกจากศูนย์ป้าแดงต้องผ่านการ1ตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน2ได้รับการสอน
อืม ครับ
ค่ะ
อุปกรณ์และเครื่องมือการแพทย์ทุกชิ้นหลังจากทำความสะอาดตรวจเช็คสภาพแล้วก็จะนำมาเก็บไว้เพื่อรอคนมายืมต่อไปส่วนระยะเวลาการยืมก็แล้วแต่อุปกรณ์ครับเช่นถ้าเป็นเตียงรถเข็น walker พยุงเดินก็ให้ยืมได้ตลอดจนกว่าจะเลิกใช้แล้วก็นำมาคืนครับแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์สำคัญอย่างเช่นเครื่องช่วยหายใจเครื่องผลิตออกซิเจนต้องนำมาเปลี่ยนทุกๆ6เดือนและก่อนที่จะนำไปใช้กับผู้ป่วยที่บ้านคุณป้าแดงก็จะสอนวิธีการใช้อย่างถูกวิธีแบบละเอียดทุกขั้นตอนครับ
หนึ่งมันจะมีตัวเครื่องสองจะมีตัวกระบอกใส่เสมหะน้ำลายที่เราจะดูดออกมาเนาะ
ครับ ครับ
ทีนี้ตัวเนี้ยเราจะสังเกตนะคะ มันจะมีสายเขาเรียกว่าโอลิงเนาะตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้การเกิดสูญญากาศ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูดเสมหะเนี่ยอย่าให้มันท่วมขึ้นมา ถ้ามันจะสกปรกเราต้องล้างทำความสะอาด ทุกอย่างเน้นเรื่องทำความสะอาดนะคะมันจะมีน้ำมูกน้ำลายเสมหะ
อืม
เราก็ถอดออกไปล้าง ของที่มันอันตราย อาจจะมีเชื้อโรคเทลงในชักโครกค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด ผึ่งให้แห้ง พอผึ่งให้แห้งเสร็จ เราก็เอามาเตรียมเพื่อที่จะพร้อมใช้ครั้งต่อไปนะคะ
มายืมให้กับคุณพ่อที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะแล้วก็ปอดติดเชื้อค่ะมายืม
อ๋อ
suction ค่ะเครื่องดูดเสมหะค่ะที่ว่าเราจำเป็นต้องใช้ค่ะ
อ๋อ รู้ได้ยังไงว่าที่นี่เขามีให้ยืมอุปกรณ์ทางการแพทย์
search หาในอินเทอร์เน็ต
อืม ครับ
ก็เลยเข้าไปเจอเพจของที่นี่เพื่อนช่วยเพื่อนนะคะก็เลยติดต่อเข้ามาหาคุณป้าแดงนะคะคุณป้าแดงก็ให้ความช่วยเหลือ
อา ครับ ครับ อืม ครับ อืม
นะคะ
คุณพ่อปอดติดเชื้อค่ะ แล้วก็ต้องเจาะคอ ต้องใส่ออกซิเจนที่คอ แล้วก็ต้องดูดเสมหะ เพราะว่าขับออกเองไม่ได้ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการกลืน จะต้องใส่สายยางให้อาหารทางจมูกค่ะ หลายรายการค่ะ ก็จะมีที่นอนลม เพราะคุณพ่อจะต้องแบบติดเตียง เพราะว่าไม่ได้เดินโรงพยาบาลนานแล้ว แล้วก็เครื่องดูดเสมหะที่ต้องใช้แน่ๆ แล้วก็เครื่องออกซิเจนขนาด 10 ลิตรอะค่ะ เพราะว่าเจาะคอต้องใส่เข้าไปที่คอ ขอขอบคุณโครงการนะคะที่ให้ยืมอุปกรณ์ทางการแพทย์แบบนี้ฟรีๆค่ะ
วันนี้ป้าแดงพาทีมงานไปพบกับบ้านของคุณน้ำซึ่งเป็นคนที่มายืมอุปกรณ์การแพทย์จากที่เคยเป็นคนแรกๆเพราะคุณแม่ของคุณน้ำครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานถึง 22 ปี อุปกรณ์ที่ยืมไปใช้ก็จะมีเตียงเครื่องช่วยหายใจเครื่องผลิตออกซิเจนเครื่องดูดเสมหะซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าต้องซื้อก็เป็นเงินแสนนะครับแหมซึ่งถึงวันนี้ครับคุณน้ำจากคนที่เคยเป็นผู้รับตอนนี้กลายเป็นผู้ให้มาเป็นจิตอาสาช่วยงานป้าแดงเพราะว่าอยากจะตอบแทนที่เคยช่วยครอบครัวคุณน้ำไว้ครับ
ยืมมากี่ปีแล้วครับ
มากกว่า 6 ปีตั้งแต่ศูนย์พี่แดงเปิด
อืม
ก็ปีนี้เข้าใช่ค่ะ
2556
2556นานแล้วนะถ้าไม่มีป้าแดงเป็นไง
ตอนนั้นคิดไม่ออกเลยค่ะตังก็ไม่มีเพราะราคามันรวมๆแล้วหลายแสนเลย
อืม ครับผม
คิดไม่ออกเลย ก็
อืม
ต้องขออยู่โรงพยาบาลมันก็อยู่ไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง ก็อาจจะต้องไปขอยืมหรือเป็นหนี้กู้ยืมเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อาอยากบอกอะไรกับป้าแดงหน่อยไหมครับ
ขอบคุณมากๆ แล้วก็
ครับ
คือป้าแดงถ้าพูดถึงเหมือนแม่คนที่สองแล้ว
โอ้ครับ
เพราะทุกอย่างป้าแดงไม่ใช่ว่าดูแค่อุปกรณ์นะคะแกจะมาดูอาการแม่ให้ด้วย
อืม
พี่มาเจาะเลือดให้ด้วย
อืม โอ้ครับ
เวลาป่วยพี่ก็โทรปรึกษาป้าแดงอาการเป็นอย่างนี้อย่างนี้ได้
ดูแลเหมือนคนในครอบครัว
ใช่
โอ้โฮนะ
ดูแลทุกอย่างเลย
ในแต่ละวันนอกจากจะมีผู้มายืมแล้วครับก็ยังมีผู้มาบริจาคอุปกรณ์การแพทย์เหล่านี้ซึ่งที่นี่มีครบครันครับอย่างกับเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของใช้ผู้ป่วยแบบครบวงจรทุกชิ้นนี่ไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ยืมไปใช้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีการวางมัดจำหรือเงินค่าประกันอุปกรณ์ใดๆครับและหากผู้ที่ยืมนะครับไม่สะดวกมารับก็จะมีบริการส่งให้ถึงบ้านทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดอีกด้วยครับแหมเป็นไงครับ ใจดีและยังมีบริการประทับใจจริงๆ
มาจากมูลนิธิกระจกเงานะครับ
ใช่จริงๆเป็นเรื่องที่ดีครับจริงๆทางผมทางมูลนิธิกระจกเงาอะนะฮะจริงๆมีการมอบของบริจาคให้กับองค์กรหลายๆองค์กรทางภาคสังคมเพื่อเกิดประโยชน์ต่อนะครับ
ครับ อืม ครับอืม ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยของทางป้าแดงเนี่ยจะค่อนข้างชัดก็เรื่องของธนาคารเครื่องมือแพทย์ที่ลิงก์กับทางโรงพยาบาลชลประทานซึ่งมีผู้ป่วยจำนวนมากที่เข้ามาในการขออุปกรณ์นะครับซึ่งทางผมเนี่ยก็ยินดีเลยที่จะให้กับทางป้าแดงเขาไปกระจายต่อ
อืม ครับ อืม
ครั้งนี้เรานำมาบริจาค2อย่างคือที่นอนสำหรับผู้ที่มีแผลกดทับนะอันนี้ให้ยืมไปที่บ้านใช้นะคะจำนวน5อันแล้วก็เครื่องปั๊มออกซิเจน จำนวนอีก5ชิ้นค่ะซึ่งเราติดตามงานของคุณแดงเนี่ยมา 4-5 ปีแล้วเราเข้าใจว่าเขาทำด้วยใจจริงๆแล้วเจาะลึกจริงๆแบบ ไม่ใช่ซีซัวสัตว์แต่ว่าใครมาขอแค่ตามเรื่องอะค่ะเขาไม่ใช่ทำงานเพราะว่าได้เงินแล้วก็บริจาคไปนะเขาอยากจะได้ให้ถึง คนไทยจริงๆคนที่ด้อยโอกาสจริงๆ
โครงการการให้ยืมอุปกรณ์การแพทย์ฟรีๆแบบนี้ครับถือว่าดีมากๆได้ช่วยเหลือทั้งผู้ป่วยและครอบครัวผู้ป่วยซึ่งของเหล่านี้ล้วนแต่มีความจำเป็นอย่างยิ่งและยิ่งทำให้เราได้เห็นถึงความมีน้ำใจของคนไทยครับในการบริจาคช่วยเหลือกันจากคนที่เคยเป็นผู้รับกลับกลายเป็นผู้ให้ซึ่งวันนี้ครับรายการไทยทึ่งจึงขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ให้กับศูนย์ส่งเสริมมิตรภาพบำบัดเพื่อนช่วยเพื่อนและถ้าหากคุณผู้ชมต้องการจะร่วมทำบุญช่วยบริจาคสมทบทุนจะเป็นเงินบำรุงหรือจะเป็นบริจาคเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นเหล่านี้นะครับก็ทำได้ตามกำลังศรัทธาพวกเราคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับ
ฝากหน่อยแล้วกันแง่คิดดีๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะ ไปยืมอุปกรณ์แล้วก็ไปต่อชีวิตใครอีกหลายๆคนครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้นี่แหละค่ะว่าคนไทยยังมีความอบอ้อมอารีรักกันช่วยเหลือคนที่เขาลำบากกว่าเราอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีของเรานะคะเราขออาสาร่วมกับทีมทุกคนเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
เราจะเป็นกำลังและเป็นสะพานบุญช่วยเหลือผู้ป่วยที่ตกทุกข์ได้ยาก
วันนี้นะครับผมขอเป็นตัวแทนรายการไทยทึ่งนะครับก็ขอมอบบริจาคให้กับป้าแดงด้วยแล้วกันครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วมือแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเครื่องเจาะน้ำตาลในเลือด
ในเลือดค่ะขอบพระคุณมากๆคะค่ะ
นะครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกค่นครับและนี่แหละครับคือธนาคารเครื่องมือแพทย์ให้ยืมฟรี
ฟรี